กัมพูชาเผยคุมไข้หวัดนกได้แล้วหลังไม่พบผู้ป่วยเพิ่ม ทางการกัมพูชาประกาศว่าสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดนกในประเทศได้แล้ว หลังจากชายที่ติดเชื้อหายเป็นปกติ ส่วนกลุ่มเสี่ยงอีกหลายสิบคนก็มีผลตรวจเป็นลบ แพทย์หญิงเออร์วันไดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกัมพูชาเปิดเผยว่าพ่อของเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบที่เสียชีวิตเนื่องจากติดไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ล่าสุดมีผลตรวจหาเชื้อเป็นลบหลังได้รับการรักษาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนบุคคลในกลุ่มเสี่ยงอีก ยี่สิบเก้า คนประกอบด้วยผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย สิบหก คน และผู้แสดงอาการป่วยคล้ายไข้หวัดใหญ่ สิบสาม คน ที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสก็ไม่พบว่าติดเชื้อค่ะ ทั้งนี้แพทย์หญิงวันใดกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปเรื่องความเสี่ยงที่ว่าไวรัสติดต่อจากคนสู่คนได้โดยตรงหรือไม่ ขณะที่ทีมงานกำลังตรวจสอบความเสี่ยงดังกล่าวอยู่ อย่างไรก็ตามการค้นพบล่าสุดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการระบาดของไวรัสไข้หวัดนกในหมู่นกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วโลก ทำให้เกิดความกังวลว่าไวรัสอาจจะกลายพันธุ์แล้วก็แพร่ระบาดในหมู่มนุษย์ได้ง่ายและมีอัตราเสียชีวิตเกินครึ่งค่ะ